仙师常说，大道无为，仙途路远。可是这修仙之路到底要怎么走？
上天入海，踏遍六境。我练神兵法宝，领悟天地奥义，这便是我的仙路。
身穿华服，珍宝万千。我虽自在逍遥，亦可得道成仙。
参战山海，除魔卫道。我执掌乾坤，以战万恶，天下邪魔不足惧。
道生万物，仙途万千，欲往何方，皆可如愿。
ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับผมbabaplay วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมใหม่เกมที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเกมจูเซียน 2 หรือว่าจูเซียนโมบายภาค 2 จากค่าย Perfect World นะครับที่คาดว่านะครับอาจจะเปิดภายในปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้ากลางๆหน่อยเพราะว่าเกมมันก็เพิ่งปล่อย gameplay อะไรมาแต่เท่าที่ผมดู gameplay จากฝั่งคนจีนเล่นนะครับตอนเขา CBT แหละก็ถือว่าตัวเกมสมบูรณ์แบบระดับหนึ่งแล้วก็เพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปที่ผมเอาไปใส่ในวิดีโอข้างต้นก่อนที่จะเข้ามาพูดคุยกันณตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นแล้วว่าเกมมันมีกราฟิกยังไงตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมนะที่ผมจะเข้ามาแล้วก็ มาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกสักนิดหนึ่งจริงๆก็คงจะไม่มีอะไรครับเท่าที่เพื่อนๆได้ดูวิดีโอไปทุกอย่างในวิดีโอประมาณ 3-4 นาทีตรงนั้นอ่ะมันอธิบายตัวเกมได้หมดแล้วสำหรับใครที่แบบเป็นสาย MMO เล่นเกมในนี้มาหลายๆเกมนะก็จะเข้าใจระบบหรือว่ารูปแบบการเล่นปกติอยู่แล้วมันเป็นเหมือน MMO ทั่วไปต่างกันแค่บรรยากาศอันนี้มันเป็นเทพเซียนเป็นกำลังภายในเป็นฝั่งจีนเป็นธีมจีนที่เป็นเซียนอะไรประมาณนอกนั้นก็จะเหมือนกันอาจจะมีจุดเด่นบางอย่างนิดๆหน่อยๆครับอย่างเช่นอาจจะมีระบบการตัดแต่งเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ส่วนกราฟิกไม่ต้องพูดถึงนะมันก็แบบสวยงามอยู่แล้วเป็นเซียนเป็นจูเซียนเนี่ยอาจมี detail ของน้ำการตกแต่งเสื้อผ้าที่อิสระขึ้นการตัดผมการแบบตัดเสื้อผ้าการใส่ลายเสื้อผ้าประมาณนี้ส่วนนอกนั้นก็จะเหมือนเกมทั่วๆไปครับก็จะมีลงดันมีตั้งตี้มี PVP มีอะไรเหมือนเกมทั่วๆไปหรือว่าถ้าอยากให้เห็นภาพหรือชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้เพื่อนๆไปดูเกมที่ชื่อว่า Justice Mobile หรือว่านี่สุยหาอะไรของเราคล้ายๆกันคล้ายกันมากเลยก็คือตอนนี้ Justice ก็เหมือนจะเป็นจูเซียนด้วยซ้ำเพราะว่ามีบรรยากาศที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเกมนั้นอาจจะมี detail ที่เยอะกว่าเพราะว่ามันเป็นเกมฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ของ NetEase แต่เกมเนี้ยก็เป็นเกมฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์มันจะเป็นของค่าย Perfect World นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นแบบน้องใหม่เพราะว่าเพิ่งทำประมาณนี้ก็อย่างที่บอกครับผมก็ไม่รู้จะแบบพูดอะไรให้เพื่อนๆฟังนะเพราะรายละเอียดผมคิดว่าคนที่ดูช่องผมหรือว่าคนที่ติดตามมาน่าจะมีเขาเรียกว่า sense ในการดูเกมแนวๆนี้แบบละเอียดดีพอแล้วว่ามันก็ประมาณนี้แหละอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะไปลองเล่นไหมอยากจะลองสัมผัสไหมเท่านั้นครับก็คือจบคือผมเหมือนจะมาแบบแค่ confirm ให้ว่าโอเคเกมมันน่าสนใจน่าเล่นเพราะว่าคัดมาจากหลายๆเกมแล้วประมาณนั้นนะแล้วก็พวกแฟร์พวกเครื่องแต่งกายพวก cosmetic ก็เหมือนกันการท่องยุทธภพการขี่สัตว์ขี่การบินการอะไรมันก็เป็นเสน่ห์ของเกมจีนอยู่แล้วประมาณนั้นนี่มีการแบบเนื้อเรื่องจูทรงจูเซียนแฟชั่นอะไรมันเป็นเสน่ห์ของเกมจีนครับก็ประมาณนี้นะผมไม่รู้ว่าจะเมาส์มอยอะไรหรือว่าอ่ะเดี๋ยวขอดูคลิปแบบพร้อมกับเพื่อนๆอีกสักครั้งแล้วกันจริงๆเพื่อนๆก็ดูไปแล้วนะอันนี้ก็คือดูแล้วผมอาจจะวิจารณ์นิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเปิดจอใหญ่นิดนึงนะมานี่เป็นจอใหญ่เลยนะครับเรามาดูกันดูผ่านเว็บไซต์เลยครับ
先师常说，
นี่
大道无为，
เนื้อ เรื่องก็จูเซียนครับใครเป็น FC จูเซียนก็คงจะแบบฟิน
仙途路远。
แต่ผมไม่ใช่ FC นะ
可是这修仙之路
ผมก็ไม่ได้ชอบเล่นเกมแนวนี้สักเท่าไหร่ด้วยบรรยากาศแบบเนี้ยก็คือไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่
到底要怎么走？
อาจจะชอบแบบดั้งเดิมมากกว่า พวกแบบ original คลาสสิกประมาณนี้ skill บินก็แบบอลังการอยู่แล้วครับ พวกเทพเซียน อ๋อที่สำคัญเกมนี้มันลงน้ำได้นะครับ ดำน้ำได้ มีท่องเขาเรียกว่าใต้มหาสมุทร ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกให้นึกถึงเกม Revolution ของค่าย NetEase คล้ายๆกันครับ
上天入海，踏遍六境。
ลงน้ำได้อะไรประมาณนี้
我练神兵法宝，领悟天地奥义，
ส่วน skill ส่วนมินิเกมอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกับเกมอื่น
这便是我的仙路。
มี detail ของฝนตกอย่างที่ผมได้ชี้แจงไปแล้วตอนต้น มีการบิน มี detail แหละ แต่ว่าถ้าดูกราฟิกก็ยังไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรขนาดนั้นครับ
身穿华服，
กราฟิกแบบ
珍宝万千。
กลางๆคือง่ายเป็นมาตรฐานของยุคนี้ประมาณนั้นไม่ได้แบบว้าวหรือว่า
我虽自在逍遥，亦可得道成仙。
เป๊ะมาก แต่ว่าที่สำคัญมีการแบบใส่ลวดลายของเสื้อผ้าได้นี่ก็น่าสนใจนะ มีบอส มี raid ปกติมีงัว มีควายก็ใครที่เป็นสายขี่ควายก็สามารถที่จะชอบในคอนเทนต์นี้ได้
参战山海，除魔为道，
skill ก็เป็นเทพเซียนเลยครับ มีปงมีปั่นเนี่ย skill ดาบยงดาบยักษ์ดาบวิเศษมีมัง
执掌乾坤以战万恶，天下邪魔
กรมีภาพวาด
不足惧。
มีแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าอาซูล่าอะไรมีการ diff นกมีร่องรอยของหิมะตอนที่มัน diff ด้วยนะ ใส่ detail ตรงนี้นิดนึงครับนี่มีโลกปีศาจโลกมารอะไรก็ว่าไปครับ เซียนจ๋าๆใครที่ชอบเซียนก็พลาดไม่ได้ผมคิดว่า แล้วเกมนี้มันจะมีเกมเวอร์ชัน PC ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ขอพูดถึงแค่เวอร์ชัน mobile ภาค 2 นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ผม confirm ให้แล้วกันว่าเกมดี ถ้าใครแบบติดตามหรือว่ารอเล่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่คอยติดตามไว้ครับ
道生万物，仙途万千。
มีกลุ่มคนไทยอะไรก็ไปติดตามกลุ่มครับ
欲往何方，
จะได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆได้ตลอดเวลา
皆可如愿。
นี้ผมแค่เอาวิดีโอเอาบรรยากาศมา present คร่าวๆ ให้เพื่อนๆเผื่อ คนที่เขาไม่ได้เล่นเฟซอาจจะดู YouTube หรือว่าดูวิดีโอเป็นหลักจะได้แบบว่าเห็นภาพนะอ้าววิดีโอค้างเรียบร้อย เดี๋ยว ยังไงเนี่ยเน็ตไปเกิดครับเดี๋ยวผมอาจจะเปิดจากวิดีโอที่ผม save ไว้แล้วกันครับ รู้สึกว่าขัดใจนี่ก็คือ real time เลยนะ ไม่ตัดต่อเลยครับ เอาแบบดิบๆให้ดูเลยแบบ raw กันไปเลยดิบๆอ่ะอันนี้ผมเปิดจากเขาเรียกว่าตัวเล่นวิดีโอนะครับ เมื่อกี้เราดูมาถึงตรงไหนละตรงเดินใช่ไหม ตรงเดินใช่ไหมอ่ะเดินตรงนี้ก็มีหญ้าความพลิ้วไหวของหญ้า detail ของน้ำอ่ะเดินใต้น้ำมีปลาอะไรประมาณนี้มีแสงเงาที่ทำมาได้ดูดีนะครับ มีเขาเรียกว่าเปลี่ยนร่างเป็นมงเป็นหมาได้ครับก็อยู่ๆก็กลายเป็นหมากันทีเดียว มีอาวุธเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ได้ไอ้ตรงนี้แล้วแต่คนจริงๆนะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับเปลี่ยนร่างเป็นพวกสัตว์เทพอะไรประมาณนี้ ก็สาวสวยสาวงาม น่ารักทุกคนแหละครับในเกมนี้จูเซียน ภาค 2 นะ อันนี้เขา test นะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นวัน test เขาแต่ว่าวันเปิดยังไม่กำหนดนะครับ อาจจะ test อยู่สักรอบ 2 รอบเป็นของค่าย Perfect World เป็นค่ายที่ทำอย่างเช่นเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรที่เคยเปิดในไทยไปแล้ว ตอนนี้ก็ปิดเซิร์ฟไปแล้ว แต่ไปเปิด global นะ ถ้าใครตามข่าวเกมในนี้ แล้วก็เป็นเจ้าของของเกมอะไรอ่ะ จำไม่ได้ละPerfect World ก็เป็นเกมที่ชื่อค่ายเหมือนกันจะเป็นพวกแนวมีปีกอะไรเนี่ยแล้วก็ เขาเป็นเจ้าของหลายเกมเหมือนกันนะ มันจะมีลิขสิทธิ์ที่ถืออยู่หลายเกมนะครับ อย่างเช่นจูเซียนี่คือเขาถือหลักเลย คืออยู่ในมือเขาเลยเป็นเหมือนแบบทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าลิขสิทธิ์หลักของเขาอ่ะก็คือจูเซียนเขาทำทุกภาคเลย มีภาค PC มีภาคนี้แล้วก็ผมจำเกมดังๆของเขาไม่ได้แล้วก็กระบี่เยอะยุทธจักรที่ผมบอกไป ก็ประมาณนั้นครับที่ผมจำได้คร่าวๆนะแต่มันอาจจะมีหลายเกมประมาณ 4-5 เกมตามแบบเกมใหญ่ๆของค่ายนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นค่ายที่มีเกมหรือว่ามีลิขสิทธิ์เกมดังๆอยู่ในมือเหมือนกันประมาณนั้นอ่ะเราปิดคลิปกันไปครับมาอยู่หน้าเว็บเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูรายละเอียดหน้าเว็บด้วยตัวเองได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description มาแบบว่าเปิดอ่านภาษาจีนก่อนเผื่ออยากรู้ข้อมูลก่อน อยากดูแฟร์ของเกม อยากดูแนวทางการ dev หรือว่าการพัฒนาเกมก็สามารถที่จะมาดูได้สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีภาค PC ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมขอแย้มภาค PC ให้ดูแล้วกันนี่เดี๋ยวเข้าเว็บภาค PC เนี่ยนี่คือภาค PC นะครับ ก็ ระบบคล้ายๆกันแต่แค่ PC ภาพสวยกว่า ภาพอลังการกว่าประมาณนั้น แล้วก็ test ไปหลายรอบแล้วมีทีท่านะครับว่า PC อาจจะเปิดก่อน mobile แน่นอนครับ เพราะว่าเขาแบบพัฒนาหรือว่าทดสอบกันไปแบบหลายรอบ แล้วก็ มีกราฟิกที่สวยกว่า มีระบบการเล่นที่ตึงกว่า รายละเอียดตัวเกม detail ก็อย่างว่า PC มันจะลึกกว่า mobile แน่นอนอ่ะนี่ก็จะเป็นแบบสำรวจโลกอันนี้คร่าวๆนะ มีระบบ PVP แบบ 200v 200 ก็คือฝ่ายนั่นแหละ เอาแบบมาตีกันใน map เดียวเลยประมาณนั้น ก็มีคลิปออกมานะครับ คนจีนเขาไปลองไป test แล้วก็เท่าที่ผมเห็นบรรยากาศนะครับ ก็คือนัวกันเละเทะมากอาจจะ lag เลยถึงกับเกมค้างอะไรประมาณนั้นเลย คือมันอาจจะ opt มาไม่ดีนะ ก็คือการจัดการสภาพแวดล้อมเวลาเอาคนมาอยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างเช่น 200-300 คนอย่างเงี้ย คือมันกินทั้งการ์ดจอมันกินทุกอย่างทุกแบบ bandwidth อะไรทุกอย่างเนี่ย แล้วถ้าตัวเกมจัดการไม่ดีก็คือเละเทะครับ ก็คือบูเกม crash เกมค้างไปเลยประมาณ ก็มีให้เห็นนะ คนจีนก็บ่นอยู่ว่ามันยังจัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องมีมือมันต้องคิดเยอะครับ ในการที่จะจัดการทรัพยากรในที่คนที่มันแบบกระจุกกันเยอะขนาดนั้น แล้วก็มีรายละเอียด detail ของเสื้อผ้านะครับประมาณนั้น แต่ว่าเกมภาค PC นะผมจะบอกว่า map เขาทำสวยจริงนะ อันนี้ผมยอมรับเลยคือ map ชายทะเลอย่างเงี้ย map แบบทุก map อ่ะเขาทำแบบถึงจริงถ้า PC นะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันดึงประสิทธิภาพของการ์ดจอหรือว่าสเปคเครื่องได้เต็มมากกว่า mobile นะ เพราะว่า mobile เขาทำมารองรับ mobile ไง แต่ PC เนี่ยคือคอมพิวเตอร์ดังนั้น กราฟิกมันสุดจริง คือน้ำเป็นน้ำทรายเป็นทรายบรรยากาศแบบเหมือนไปเที่ยวทะเลประมาณนั้น คือสวยงามมากๆเท่าที่ผมเห็นคลิปของคนจีนแล้วก็การ test มารอบหลังๆนะรอบสุดท้ายอะไรประมาณนี้คือสวยจริง มีรายละเอียดของหญ้า detail เงาของหญ้าอะไรเนี่ยน่าสนใจจริงๆ ก็สถาปัตยกรรมแบบสิ่งก่อสร้างก็ออกไปทางจีนนะ เพราะมันเป็นเกมจีนมี เขาเรียกว่าแบบรายละเอียด detail ของสิ่งก่อสร้างแล้วก็ map ต่างๆที่เป็นแฟนตาซีหน่อยนี่มีดวงจันทร์มีแบบถ้ำมีแบบเมืองชายทะเลมีเมืองหลวงมีแบบปีศาจอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูคลิปอีกสักนิดนึงเมื่อกี้ผมโหลดมาแล้วก็ถ้าดูผ่านเว็บเหมือนมันจะช้าๆผมเลยโหลดมาไว้ในเครื่องก่อนเดี๋ยวลองมาดูกันครับนี่ก็คือเป็นตัวเกมใน PC นะเป็นสำนัก เมคาเขียวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสำนักแบบพระเอกนางเอกอ่ะใช้กระบี่เซียนกระบี่เวทไปเลยนี่ ขี่กระบงกระบี่นี้ อยากให้พูดถึงครับเกมที่ขี่กระบี่ได้เหมือนเซียนหรือว่าแบบ กลิ่นอายเซียนสุดๆก็คือจูเซียนครับนี่ เท่สุดอันนี้น่าจะเป็นคลิปแนะนำสำนักต่างๆนะครับอันนี้เป็นแบบ สำนักมารอะไรประมาณนี้สามารถที่จะแบบ berserk ได้นะเปลี่ยนร่างเป็นจอมมารประมาณนี้ผม นี่เห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนร่างได้แบบ เป็นจอมมารแล้วก็ใช้ดาบใหญ่ นี่นะก็คือดาบไฟเพลิงโลกันนรกอะไรประมาณนั้นเลยครับใครที่ดูจูเซียนน่าจะพอบอกได้นะว่ามันคือสำนักอะไรอันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าไม่ได้ติดตามจูเซียนแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลรายละเอียด detail ลึกๆด้วยสำหรับจูเซียนนะครับก็คือมาแบบคร่าวๆมาแบบผิวเผินเท่านั้นเองอันนี้ออกแนวนินจามันมีชื่อสำนักนะออกเป็นแนวนินจาใช้กงจักรปก มีร่างเงาครับ ผู้เชี่ยวชาญในร่างเงา ก็คือสู้กับเขาเหมือนสู้2คนครับเพราะว่าต้องสู้กับเงาเขาด้วยมีทั้งตัวเองแล้วก็เงาอันนี้เป็นสำนักที่หล่อที่สุดผมรู้สึกว่าแบบคนรอเล่นสำนักนี้เยอะที่สุดเป็นนักเวท เขาเรียกว่าโลกันนักเวทเพลิงที่แบบ skill สวยมากเป็นมังกรเพลิงอ่ะแล้วก็แบบลีลาเยอะหน่อยนะคือตอนเวลาจะออก skill นี่จะลีลาเยอะแต่แรงแต่แบบ skill สวยจัดเป็น skill สวยเป็นคลาสเป็นสำนักที่ skill สวยที่สุดแล้วเท่าที่ผมเห็นมันเป็นแบบ ใช้พิณนะเหมือนเขาจะใช้พิณแล้วก็แบบ ลงมาทีเป็นมังกรเป็นอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นสำนักที่น่ารักที่สุดครับเป็นน้องแต่ว่าเป็นโลลิฮิลมานี่น่ารักน่ารักนี่เห็นไหม มีแบบหัวโตๆแบบใครที่เป็นสายแบบรักเด็กอะไรประมาณนี้ชอบเป็นฮิลเป็นคนใจดีอะไรประมาณนี้น่าจะชอบเล่นสำนักนี้ช่วยเหลือคนอื่นประมาณนี้จะเป็นแบบที่รักของทุกๆคนในตี้ในทีมครับเพราะว่าเป็นฮิลเพราะว่าถ้าขาดฮิลก็คือเตรียมตัวตายเลยครับก็คือไปตายแน่นอนลงดันนี่คือลงไปตายครับก็คือจองศาลาไว้ได้เลยถ้าไม่มีฮิลนะก็คือมันต้องโหดจริงอ่ะมันต้อง damage ถึงแบบ ตีบอสโดยที่ไม่ต้องใช้ฮิลนี่ถือว่า คือของมันต้องเกินบอสประมาณนั้นถึงจะทำได้แต่ว่าทำไม่ได้นะแล้วไม่เอาฮิวไปนะก็ถือว่าของจริงของแท้อะไรก็ลองดูครับถือว่าเป็น challenge สำหรับคนแบบ อยากหางานให้ตัวเองประมาณนั้นคลิปนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้จริงๆก็จะพูดแค่จูเซียน 2 แต่ว่าไหนๆก็พอพูดไปก็จะล้ำทะเลถลายมาจูเซียน Mobile หรือจูเซียน PC จูเซียนอะไรด้วยก็ว่ากันเอาก็เอามัดรวมกันเลยทีเดียวจะได้แบบจบไปสักคลิปหนึ่งสำหรับ สายเทพเซียนคนที่รอเกมจูเซียนหรือบางคนบอกไหนไม่มีเกมเทพเซียนเลยอยากจะเห็นเกมแนวนี้อยากจะแนวแบบเซียนมั่งอยากจะเป็นเซียน6วิถีอยากจะแบบติเป็นเซียนเป็นปรมาจารย์ขั้นอมตะหรือว่าเป็นอะไรประมาณนั้นอ่ะตามเขาเรียกว่าเมะจีนปัจจุบันนะที่จะเป็นพวกเซียนพวกนางเอกเป็นเซียนเป็นเทพอะไรประมาณนั้นที่เห็นบ่อยๆใน TikTok นะครับก็ประมาณนั้นก็เอามาพูดคุยเอามาบอกกันแล้วสำหรับเกมแนวเทพเซียนจูเซียนภาค2 mobile แล้วก็จูเซียน PC ที่น่าสนใจ2เกมครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามต่อเนื่องก็คืออยากอัปเดตข้อมูลอะไรก็ลองเข้าไปกลุ่มคนไทยที่อัปเดตเกมนี้ครับเดี๋ยวผมทิ้งทุกอย่างไว้ใน description สามารถที่จะไปตามต่อด้วยตัวเองได้แน่นอนครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ